ไปบางใหญ่ ท่าอิฐ ตลาดบางใหญ่ ไปตลาดบางใหญ่20 บาท หยอดเหรียญพี่น้องเอ้ยแพรวาก็สิลองเฮ็ดเทื่อแรกนี่เด้เออ โอนเหรียญเข้าไป20 บาท กำลังได้10 บาทนี่เนาะโอ้ทันสมัยขนาด <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ลองเฮ็ดแบบนี้ <laughs> ได้รับเหรียญละบาทนี่ <laughs> โอ้ยแพรวาเอ้ยจะเป็นตื่นเต้น <laughs> อย่าลืมกดเงินทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดปุ่มเติมเงินทุกครั้งก่อนนำบัตรออกอ๋อ แพรว่านั่งกัน <laughs> แพรว่านั่งหลายรอบแหละแต่รอบเนี้ยคือแบบว่ากดเงินเอง <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก สบายดีเด้อจ้าพี่ FC ทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้มาพ้อกับน้องแพรวาเนาะจ้า น้องแพรวากับสิไปเซ็นทรัลเวสเกตนะทุกคนจะไปแก้ไขเกี่ยวกับระบบโอนเงินผ่านมือถือนั่นเองนะทุกคนเนื่องจากว่าโทรศัพท์ของแพรวาตอนที่แพรวากลับลาวนะพี่น้องคะและที่นี่มันก็ล็อกนะคะ มันก็ล็อกเนาะ พอมันล็อกแล้วก็ ก็เลยต้องไปแก้ไขนะคะ พอมันล็อกแล้วเราก็ต้องไปแก้ไข เพราะว่า ผ่านไปหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยแพรวาก็ยังบ่ทันได้ไปแก้ไขจักเทื่อนะแต่มื้อนี้ก็เลยมีเวลาจะต้องไปแก้ไข เพราะว่า ถ้าเฮาไปโอนเงินในตู้ ATM เฮาก็จะเสียค่าธรรมเนียม35 บาทเนาะก็เลยว่าเออ มีเวลาก็เลยไปแก้ไขดีกว่า เพื่อจะบ่ต้องยุ่งยากอีหยังเนาะตอนนี้ก็เลยมานะทุกคน นี่เลยปะ นี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อีนุงตุงนาง เบิ่งสะพานก่อนพี่น้อง นี่เลย สวยงามคือเก่า ยังคงสภาพดีเหมือนเดิมแต่ว่าก็บ่ได้นั่งรถไฟฟ้า มาหลาย หลายเดือน ในรอบหลายเดือนนะพี่น้อง เฮามีวิธีเลือกสองแบบ เฮากดทางนี้ก็ได้จ่ายผ่านนี้ก็ได้ จ่ายผ่านนี้ดีกว่า สะดวกสบาย จังสิบ่ได้ยุ่งยากพนักงานเพิ่น จ่ายผ่านนี้แหละ ไปบางใหญ่ ท่าอิฐ ตลาดบางใหญ่ ไปตลาดบางใหญ่20 บาท หยอดเหรียญพี่น้องเอ้ยแพรวาก็สิลองเฮ็ดเทื่อแรกนี่เด้เออ โอนเหรียญเข้าไป20 บาท กำลังได้10 บาทนี่เนาะโอ้ทันสมัยขนาด <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ร่วมเห็นแบบนี้ <laughs> ได้รับเหรียญละบาทนี่ <laughs> โอ้ยแพรวาเอ้ยจะเป็นตื่นเต้น <laughs> อย่าลืมกดเงินทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดปุ่มเติมเงินทุกครั้งก่อนนำบัตรออกอ๋อ โอเคพี่น้องเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบัด เราก็จะไปกัน นั่ง <laughs> เฮ้ยเขาพี่ต่าง <laughs> แค่ว่านั่งอ่ะเจ้าสิว่าจักรอบเลยนะแต่ว่า <laughs> แค่ว่านั่งกัน <laughs> แค่ว่านั่งหลายรอบแหละแต่รอบเนี้ยคือแบบว่ากดเงินเอง <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก <laughs> บ่ค่อยสิปานใดนะทุกคนเอ้ยเนาะบ่ค่อยสิตื่นเต้นปานใด มันก็สิเหมือนๆในจักหน่อยเนาะ ไป เราไปกันเลย บ่ค่อยมีคนเนาะเนื่องจากว่านี่ก็วันอาทิตย์นะ สถาน ถ้าเฮาไปตลาดไซมานั้นสิเห็นคนหลายเลยพี่น้องแต่สถานีตลาดไซมาเพราะว่าตลาดบางใหญ่จะเห็นคนหลายแต่อันนี้หันคือแพรว่าอยู่ไซมานะทุกท่านเนาะอันนี้คือ ฝั่งซ้ายมือที่แพรวาชี้ให้ดูเนี่ยจะไปเตาปูน สถานีรถไฟสีม่วงจะไปหยุดจะไปสิ้นสุดอยู่ที่เตาปูนนะพี่น้องเนาะอยู่ที่เตาปูน แต่ว่าแพรวาบ่ได้ไปเตาปูนแพรวาจะไป คลองบางไผ่คลองบางไผ่ก็ ไปก่อนจะไปถึงคลองบางไผ่แพรวาก็ต้องไป ลงสิ ที่ตลาดบางใหญ่ก่อนรถมาพอดีพี่น้องเอ้ยโชคดีอยู่เนาะอันนี้คือขวามือ ขวามือของแพรวาก็สิไป คลองบางไผ่คลองบางไผ่พี่น้องเอ้ยออกสำเนียงบ่ชัดเจนคลองบางไผ่ ไปเลย
Sai Ma Station. Please mind the gap between train and
ไป นี่เลยทุกท่านค่ะ จะมา ก็ขึ้นมาแล้ว เสียงดังไม่ได้ นี่ทุกท่านค่ะแพรวาก็มาฮอดเซ็นทรัลเวสเกตแล้วเนาะเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะคะเพื่อ เดี๋ยวย่านบ่ทัน เพราะว่าบ่ฮู้ว่า บ่ได้มาหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิจื่อได้จักบ่ว่า ธนาคารอยู่สันใด สวยมากอ่ะ โอ้โหสวย สวยมากอยากจะถ่ายรูปจังเลยอ่ะ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันแล้วอ่ะอยากจะถ่ายรูปถ่ายไม่ทันทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว6 โมงมีนัด กินชาบูกับคุณแม่เพน อันนี้น่าจะเป็น บูธอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เลยไม่ทัน โอ้โหกระเป๋า สวยมาก <laughs> เห็นกระเป๋าแล้วเป็นอะไรที่แบบ หักห้ามใจไม่ได้ แค่ว่าจำได้ว่า แค่ว่าไป สั่นที่สองนี่ละมั้ง เราต้องไปหาก่อนว่า อยู่ชั้นใด เราไม่ต้องใส่แมสหรอกทุกคนเพราะว่า ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่กันแหละ ร้านโทรศัพท์ ที่จริงอะแพรว่าต้องไปหาร้านโทรศัพท์เพราะว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ ทุกท่านค่ะ แต่ว่าต้องไปร้านโทรศัพท์ แต่ว่า ไม่ได้มาห้างในรอบหลายเดือน โอ้โหวัยรุ่นไทยมีแต่คนหน้าตาเป็นตาหักนะ มีแต่คนหน้าตาดีๆทั้งนั้น มีแต่คนหน้าตาน่ารักจิ้มมิ้มจิ้มมิ้นนะพี่น้อง มีแต่คนหน้าตาเป็นตาหักอะวัยรุ่นไทยเนาะ คนหลายอยู่นะคะ เราจำไม่ได้ว่า ชั้นไหน อันนี้น่าจะเป็นชั้นอาหาร อันนี้น่าจะเป็นชั้นธนาคารนะทุกท่าน แต่ชั้นโทรศัพท์น่าจะอยู่อีกชั้นหนึ่งมั้ง เนี่ยแพรวาน่าจะเป็นชั้นที่แพรวาเดินมาแน่ๆเลยอะ แพรวาต้องหาทางลง ลงทางใดละบัด เดี๋ยวไปหาทางลงเบิง แม่นพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น ชั้น เกี่ยวกับธนาคารแน่เลย เราต้องลง ไป ปิด ลง จะไปเดินลงทางขึ้น โอ๊ยแพรวาเอ้ย เบอร์แล้ว สิเป็นลงทางขึ้นพี่น้อง ทางขึ้นเพราะว่าสิไปย่างลงบ่นาล่ะ ตกใจเบิดแหม ว่าประตูมันคือเลื่อน โอ้เทแบ น่ารักจัง
วิ่งจะดีน
นี่แหละทางลงของแท้ ประเด็นคือแพรวาต้องหาศูนย์ ของ Oppo ต้องไปถามศูนย์ของ Oppo ก่อนว่าเขาจะแก้ไขให้ได้ไหม เพราะว่าแพรวาเคยมาครั้งหนึ่งเนาะ ธนาคารเพิ่นบอกว่าให้แพรวาไปที่ศูนย์โทรศัพท์ที่แพรวาใช้ เพราะว่าระบบของ โทรศัพท์มันจะล็อกอัตโนมัตินะทุกท่าน มันจะล็อกอัตโนมัติเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ เพราะว่าช่วงที่แพรวากลับลาวเนาะและแพรวาแบบ ใช้ระบบแบบโอนเงินบ่อยติ พอแล้วแล้วมันก็ล็อก กันขโมย โอเคนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวขอ โทรหาบอล ศูนย์ Oppo ก่อน เพราะว่า ย้านบ่ทันนะคะ เพราะว่านัดกับน้องสมศรีและคุณแม่เพนไว้ช่วง 6 โมง กลัวจะไม่ทันนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยอะ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วค่ะ ศูนย์ Oppo เจอแล้วเจอแล้ว แพรวาซื้อโทรศัพท์ก็ในร้านนี้แหละค่ะ ตอนที่มาซื้อ อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวสเกต โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเจอกันใหม่เนาะ
สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ Next station บางรักน้อยท่าอิฐ
ทุกท่านคะ นี่เลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่าน พี่น้องคะ แพรวาแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ เราไม่ได้เสียค่าบริการอะไรเลย ไม่ได้เสียอะไรเลย ไม่ได้เสียค่าบริการแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้เสียเลย ฟรีค่ะ ฟรีนะคะ บริการฟรีนะ แพรวามาทำเกี่ยวกับแอปเนาะ อันนี้คือแพรวามาเฮ็ดเกี่ยวกับศูนย์ Oppo นะทุกคน นี่ ทุกท่านคะ แพรวาก็ก่อนจะกลับห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ตอนขากลับจากบางใหญ่เนาะ แพรวาก็ต้องนั่งรถไปฝั่งที่เตาปูนนะทุกคน ต้องนั่งรถฝั่งที่เราจะไปเตาปูน เพราะว่าจะไปลงอยู่ที่บางรักน้อยท่าอิฐนะคะ พี่น้องคะ ต้องขอโทษขออภัยค่ะ เมื่อยนะคะ เนื่องจากว่าวิ่งแล่นเอาพี่น้อง โอ้